สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชนาธินาถ ส่งเสริม มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา แม่เลี้ยงเกรี้ยวกราดกับลูกเลี้ยง คุณยายกราบพระแล้วจึงกรวดน้ำ เขาเป็นคนเจ้าชู้ที่ชอบทำกรุ้มกริ่ม นายเกรียงไกรเก็บกระดาษใส่กระเป๋า นายโกร่งใช้มีดคมกริบทำท่ากรีดกราย เด็กชายเกริกใช้กรรไกรตัดรูปภาพกุ้งก้ามกราม นงนุชร้องกรีด ร้องกรี๊ดเพราะถูกน้ำกรดขณะเดินกรีดกราย นักตะกร้อจากกรุงเทพมีชัยชนะจึงโห่ร้องเกรี้ยวกราด จึงโห่ร้องเกรี้ยวกราด เขาชอบกินส้มเกลี้ยงและกล้วยมากกว่ากับแกล้ม นายกล่ำใจกล้าพบผู้หญิงเกล้าผมเดินอยู่กลางถนน เขากลับกลายเป็นคนกลับกลอกเหมือนน้ำกลิ้งบนใบบอน เขาชอบพูดกลับกลอกจนฉันกลัดกลุ้ม หัวอกกลัดหนอง นายกลมนาเกลือถูกแกล้งให้นอนกลิ้งเกลือกบนกองแกลบ เมียนายกล่อมชื่อนางเกลี้ยงเป็นเกลื้อนเกลื่อนกลาดกลางหลัง นายกลั่นเป็นคนกล้าชอบเดินทางไกลกับเกลอที่เป็นมือกลอง ลุงกล้ากลิ้งกลอยทิ้งกากไว้เกลื่อนตา เหมือนกลั่นแกล้งให้ฉันกวาด นายกรดกลับกลายไปเป็นอื่นสุดที่นางเกลาจะกล้ำกลืนความกลัดกลุ้ม ศรีปราชญ์เป็นกวีที่ปราดเปรื่อง และเป็นที่โปรดปรานของสมเด็จพระนารายณ์ กรมตำรวจปรึกษาหาวิธีที่จะปรับปรุงวิธีการปราบปรามผู้ที่ปลอมแปลงเครื่องราชอิสริยาภรณ์ เปรมชอบพูดเปรียบเปรยปรียาว่าเป็นผู้หญิงที่เปรี้ยวปรู๊ดปร๊าด ท้องฟ้าที่ปลอดโปร่งเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วเพราะดินฟ้าอากาศเกิดปรวนแปร และในไม่ช้าฝนก็โปรยปรายลงมา หัวใจเธอเปลี่ยนแปลงปลิ้นปล้อนไม่แน่นอนเหมือนสายเปที่แกว่งไกว นักโทษที่ถูกปลดปล่อยต่างพากันปลาบปลื้มในพระมหากรุณาธิคุณ กล้วยที่ถูกเปลวปลูกใกล้จอมปลวกออกปลีที่แปลกประหลาด ผิวเธองามเปล่งปลั่งดั่งเทพธิดาปลอมแปลง นางแปลกไปที่ปลายนาซึ่งเปล่าเปลี่ยวและปลอดคนจึงถูกปล้นและถูกปลุกปล้ำ เมื่อประธานกล่าวคำปราศรัยเสร็จสิ้นลง ประธานก็เข้าใจอย่างปรุโปร่งและปรบมือด้วยความปรีเปรมที่สมปรารถนา ลานโรงเรียนเลี่ยนราบและลื่นล่ม
ลื่นลม
และลื่น ถูกไหม และลื่นล่มลื่นล้ม
ลื่นลม
ลื่นลม ลานโรงเรียนเลี่ยนราบและรื่นรม ลื่นร่ม เด็กรื่นรมซ่อนเร้น
เล่นซ่อน
เล่นซ่อนหา ลุกลี้ลุกลนนักชักระอา
อย่า
อย่ารอราเร่งเร้าเข้าห้องเรียน การเล่าเรียนมามวลล้วนหลายหลาก เรียนไม่ยากพูดฟังทั้งอ่านเขียน ครูรับรองรองวิชาถ้าพากเพียร จักเป็นเทียนคนเทิดเรียนเลิศเอย